ไม่ อ่ะสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทางช่อง YouTube ด้วยละกันนะครับแล้วก็ทางด้านช่อง TikTok ด้วย นะครับผมก็รอบไลฟ์รอบนี้นะครับก็จะพูดถึงฟุตบอลในค่ำคืนนี้ละกันสวัสดีน้องการด้วยนะครับน้องการฝากแชร์หน่อยได้ไหม ช่องแม่งไม่เปิดฟีดเลยว่ะไม่มีใครผ่านเข้ามาเลย นะครับก็สวัสดีทั้งสองช่องทางนะครับทางด้าน YouTube แล้วก็ทางด้าน TikTok ด้วยละกัน KFC อ่ะพี่ขอสองน่องนะแบบวิงแซบด้วย บวกกันไฟด้วยละกันนะครับผม นะครับก็พูดถึงคู่แรกก่อนนะครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยวันนี้เตะเหลือ นัดรองสุดท้ายแล้ว นะครับเป็นทางด้านไบรตันนะครับจะเปิดบ้านเจอทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ แน่นอนนะครับว่าคู่นี้นัดที่แล้วเนี่ยซิตี้เขาก็ฉลองแชมป์ไปแล้วนะครับที่เจอกับทางด้าน เชลซีนะครับที่เฉือนทางด้านเชลซีไปได้1-0เนี่ยแต่ถามว่านัดที่แล้วนะถ้าใครให้ดูจริงๆเนี่ยในรูปเกมตั้งแต่แรกยันจบนะ คือเชลซีเนี่ยสู้ได้นะครับแต่แค่จบสกอร์ไม่ได้แค่นั้นเอง นะครับก็เลยโดนซิตี้ลงโทษนะแล้วนั้นเนี่ยคือซิตี้เนี่ยใช้ผู้เล่นชุดรองลงหมดเลยนะครับมีช่วงรู้สึกว่านาทีที่70มั้งที่จะเปลี่ยนทางด้าน ฮาแลนด์กับเดอะบอยมาให้ยืดเส้นยืดสายนะครับก็เปลี่ยนลงมาแต่ก็ไม่มีประตูเพิ่มเติม นะครับส่วนราคาดิสใช่ไหมครับ คาดิส เหรอวันนี้นะครับกับ บียาร์เรอัล คู่นี้เนี่ยตรงๆนะคือ อยากให้มองที่สกอร์สูงมากกว่านะครับต้องการอยากให้มองที่สกอร์สูงมากกว่านะครับเพราะว่าถามว่า สมเหตุสมผลไหมที่อันดับ5มาต่ออันดับ16เนี่ย นะครับพี่ยังมองว่าสมเหตุสมผล นะครับเพราะว่าคาดิสเนี่ยดูจาก head to head แล้วเนี่ยคือเป็นบอลบ้านใครบ้านมันทั้งส่วนใหญ่ นะครับเป็นบอลบ้านใครบ้านมันส่วนใหญ่แล้ว บียาร์เรอัลเนี่ยถามว่าเกมในบ้านนะครับทำได้ค่อนข้างจะดูดีเลยแหละนะครับจาก5เกมในบ้านเนี่ย บียาร์เรอัลเนี่ยชนะมาถึง4เกมนะครับมีหลุดแพ้ไปเกมหนึ่งก็ที่ไปแพ้ด้านบายาโดลิดมานะครับแต่เกมล่าสุดที่เปิดบ้านเจอกับบินเบาเนี่ยโอ้โหถล่มบินเบายับเลยนะครับ5-1ส่วนทางด้านคาดิสนะครับว่าแน่นอนฟอร์มช่วงหลังในเกมเยือนเนี่ย2นัดล่าสุดเนี่ยไปแพ้มานะครับไปแพ้แอตมาดริดกับด้านมายอร์ก้ามา แต่ถามว่าการที่ไปแพ้แอตมาดริดกับมายอร์กาเนี่ย มีผลไหมมันก็ไม่ได้มีผลนะครับเพราะว่าแอตมาดริดเนี่ย คือเขาก็อยู่อันดับที่ดีกว่าอยู่แล้ว นะครับส่วนมายอร์กาเนี่ยก็อยู่ อันดับที่ดีกว่าเช่นกันนะครับก็เลยมองว่าถามว่าด้วยเรื่องฟอร์มแล้วก็อะไรหลายอย่างเนี่ยวันนี้เป็นใจให้ ถามว่าถ้าเลือกข้างจริงเนี่ยเป็นใจให้เบียร์เรอัลอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่ากับ rate ที่เปิดมาวันนี้เนี่ย1ลูกปอเนี่ย กลัวว่าจะมาแค่1ประตูแค่นั้นเองนะครับก็เลยอยากให้มองที่สกอร์สูงมากกว่า เอาจริงแล้วบอลสเปนเนี่ยช่วงใกล้จะจบฤดูกาลเนี่ยแม่ง เปิด rate มาเยอะทีไรไม่ค่อยผ่าน rate นะอย่างเมื่อคืนเนี่ยบาร์ซ่านี่แบบโอ้โห โดนถล่มทลายอ่ะเป็นไปได้ยังไง นะครับก็ถามว่าเหตุผลที่เป็นไปได้เมื่อคืนเนี่ยเพราะว่า คือบาร์ซ่าเนี่ยเขาฉลองแชมป์ไปแล้วนะครับคือเขาไม่ต้องมาลุ้นอะไรแล้วอ่ะแล้วก็ไม่มีเกมหนักๆต่อไปแล้วด้วยนะครับก็2นัดที่เหลือเนี่ยบาร์ซ่าจะเล่นในบ้านเจอหน้ามายอร์กาแล้วก็ไปเยือนหน้าเซลตาบิโก้2นัดก็คือจบฤดูกาลแล้วไม่มีแล้ว นะครับก็ถ้าคู่เบียร์เรอัลเนี่ย ผมก็ยังมองว่าเบียร์เรอัลเนี้ยน่าเชียร์ นะครับแต่ขอให้ยืนไปที่1ช่วงตัวแล้วกัน นะครับน่าจะมีการตี1ประตูแหละลุ้นไปที่2กัน อาจจะลุ้นเหนื่อยหน่อยหรือว่าใครไปสูงก็ได้นะสำหรับเบียร์เรอัลกับคาดิสนะครับแนะนำประมาณนี้นะน้องกันนะครับไม่มีใครมาดูพูดให้น้องกันฟังคนเดียวนี่แหละ นะครับน้องกันมีอะไรถามไหมไม่เอานะแบบ เมื่อคืนพี่ไปเที่ยวไหนมาครับอะไรอย่างเงี้ย นะครับงงมากอ่ะช่องนี้แม่งไม่เปิดเลยว่ะ อ๋อเซ็ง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  นะครับก็พูดถึงคู่ซิตี้กับไบรตันต่อแล้วกันนะครับก็ ว่าซิตี้กับไบรตันเนี่ยเดี๋ยวมาริเดี๋ยวดูวิเคราะห์ให้นะส่วนซิตี้กับไบรตันเนี่ย นะครับว่าแน่นอนซิตี้เขาฉลองแชมป์ไปแล้วที่แล้วอย่างที่ผมบอกนะครับส่วนไบรตันเนี่ยถามว่าเกมในบ้านเขาดูดีไหม ไบรตันเขาดูดีนะครับเกมในบ้านไบรตันเนี่ยจาก20เกมเนี่ยเขาสะดุดแพ้ไปแค่5เกมเองนะครับเท่ากับว่าเขาจะชนะทั้งหมด15เกมไม่หลุดเสมอไป3ก็เท่ากับชนะในบ้านตัวเองเนี่ย12นัดนะครับที่ชนะมาในบ้าน นะครับรวมทุกรายการส่วนเกมล่าสุดก็เล่นในบ้านตัวเองนะครับถล่มเซาท์แฮมป์ตันถึง3-1เลย ส่วนซิตี้เนี่ยแน่นอนนะครับฟอร์มดีอยู่แล้วนะครับเมื่อเจอกับมาดริด เชลซี แมนยูคือกวาดทั้งหมดอ่ะเอาง่ายๆนะครับเจออาร์เซนอลเนี่ยตบอาร์เซนอลถึง 4-1 คาเอดีฮาร์สเตเดียมถือว่าโอ้โหแม่ง แน่นอนจริงนะครับวันนั้นก็น้ำตาแตกเลยอาร์เซนอลแพ้ไป นะครับก็คู่นี้เนี่ยก่อนเกมถามว่าแฮนดิแคปเนี่ยคู่นี้เปิดเบาไหมเบานะครับเปิดมาที่ 0.5 นะครับแล้วก่อนเกมเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการปรับไหลขึ้นไป ตอนนี้น่าจะหลุดไหลลงมาแล้วเป็นปอแล้วแหละ นะครับบางสำนักเนี่ย นะครับแต่ถามว่าคู่นี้เนี่ย rate แรงจูงใจคู่นี้มันไม่มีอะไรอยู่แล้วอะไบรตันถามว่าอยู่อันดับ6เนี่ยได้ไปยูโรป้าอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่า ถ้าชนะอีก สอง อีกหนึ่งนัดเนี่ยนะครับถ้าชนะนัดนี้กับ อีกนัดนึงเนี่ย ไบรตันเนี่ยอาจจะขึ้นไปแซงทางด้าน ลิเวอร์พูลเลยนะครับเพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่อันดับที่5นะครับมี66คะแนนไบรตันอยู่อันดับที่6มี61คะแนน เนี่ยถามว่าคู่นี้เนี่ยถ้าเลือกเชียร์นะครับผมก็ อยากให้มองที่ ซิตี้ผมชอบซิตี้วันนี้นะครับต่อให้แบบได้แชมป์ไปแล้วหรือว่าจะเอาผู้เล่นสำรองลงไปแล้วเนี่ย นะครับรู้ด้วยเรื่องเหตุแฮนดิแคปเนี่ยเปิดมาเบาแบบนี้แต่ผมว่ายังไงซิตี้ยังไงวันนี้ก็ต้องเอา นะครับแต่เจอดู head to head เนี่ยอาจจะมีนัดหนึ่งนะที่ไบรตันเล่นในบ้านตัวเองแล้วชนะทางซิตี้มาได้เมื่อปี 2021 นะครับนั้นเนี่ยซิตี้โดนใบแดงนะครับ อย่าลืมว่านานๆซิตี้โดนใบแดงนะถ้าไม่โดนใบแดงผมคิดว่าน่าจะไม่แพ้วันนั้นนะซิตี้ นะครับ ก็เลยยังชอบที่ แมนซิตี้อยู่นะวันนี้นะครับน่าสนใจ ส่วนมาดริดนะครับก็ผมก็ให้ไปหน้าช่องนะสำหรับน้องกันนะครับมาดริดเนี่ยเจอกับราโยบาเยคาโน่นะครับคู่นี้เนี่ยแฮนดิแคปมีการปรับไหลลงมาเหลือแค่1ลูกแล้ว นะครับไหลลงมาแรงเหลือเกินนะตอนแรกเปิดมาซะเยอะเลยนะครับเปิดมาลูกครึ่งไหลลงมาไหลยับเลยนะมาดริดอันดับ3นะครับเจอกับราโยอันดับ11ของตาราง นะครับคู่นี้ก็เจอมาล่าสุดในบ้านราโยเนี่ยเป็นราโยนะที่ทำผลงานดีกว่า นะครับชนะไปได้ถึง3-2เลยซึ่งคู่นี้สกอร์ค่อนข้างที่จะแบบโอ้โหสูงเลยนะครับแต่นั้นที่เจอกันมาเนี่ยมีอยู่นัดหนึ่งนะเมื่อปี 2015 เนี่ยมาดริดถล่มคา ซานติโกเบอร์นาบิวไป 10-2 อ่ะ นะครับถือว่าโหน่าช่วงนั้นก็อาจจะแบบ top form แหละนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยมาดริด2นัดล่าสุดเนี่ยตั้งแต่ไปแพ้ซิตี้มา 4-0 ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ย นะครับแน่นอนว่าเกมล่าสุดก็ไปแพ้ให้กับบาเลนเซียอีก 0-1 ซึ่งนั้นเนี่ยคือมีเหตุการณ์ที่อะไรแบบ ไม่คาดคิดหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์ที่โดนเหยียดสีผิวนะครับรวมถึงโดนใบแดงอีกน่าสงสารเขามากนะครับสำหรับวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ย นะครับแต่ถามว่าคู่นี้เนี่ย เชียร์อะไรแน่นอนนะครับอย่างหน้าช่องผมก็ให้ไปมองที่มาดริดอยู่ดีเนี่ยถึงแม้ว่าช่วงหลังเนี่ยฟอร์มไม่ดีสักเท่าไหร่แต่เนี้ยการเล่นในซานติโกเบอร์นาบิวผมคิดว่าเขาน่าจะเล่นเอาใจแฟนบอลนะครับ และคู่นี้ถ้ามอง head to head เนี่ยผมมองว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันด้วย นะครับราโยอาจจะทำ ผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในการเล่นในบ้านและเจอกับมาดริดแต่ถ้ามองดีนะมาดริดเวลาเล่นในบ้านกับราโยเนี่ย จะชนะมาซะส่วนใหญ่ นะครับผม ช่วงนั้น3ประสานครับใช่3ประสานนะครับตอนนี้ไม่เหลือตอนนี้เหลือประสานเดียวแล้วอะนะครับตอนนี้ก็ถามว่าจริงพึ่งใครได้เนี่ย มาดริดเนี่ยเอาตรงนะพึ่งได้ โมดิชนะครับลูก้าโมดิชแล้วก็ทางด้านโทนี่โครสเนี่ยที่เวลาเล่นลูกตั้งเตะเนี่ยเล่นได้ดีนะครับโทนี่โครสเนี่ยรู้สึกว่าลูกตั้งเตะเขาค่อนข้างทำได้ดีเลย นะครับส่วนเบนเซม่าเนี่ยก็จะ รอจังหวะเข้าฮอตอย่างเดียวส่วนวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยแน่นอนถ้าใครสังเกตดีนะเขาเนี่ยจะเป็นประเภทที่แบบ จะแตะลอดดากอ่ะคือเขาเลี้ยงเส้นปุ๊บเขาจะเอาละเขาจะพลิกตัวกลับมาอย่างเงี้ย นะครับจะแตะลอดดากตลอดผมสังเกตหลายรอบแล้วแล้วก็ไม่ค่อยผ่านด้วยนะครับจังหวะผ่านมีน้อยมากสำหรับวินิซิอุสจูเนียร์นะแต่ถามว่าความเร็วเนี่ยช่วยได้แน่นอน นะครับก็ อย่างที่ผมบอกแล้วผมคิดว่าวันนี้เนี่ยมาดริดน่าจะมี1ประตูนะครับไปลุ้นไปที่2เหมือนทางด้านซิตี้เอาแล้วกัน นะครับเอ้ยเหมือนบีอาร์เอล นะครับเหมือนบีอาร์เอล นะครับผมส่วนซิตี้เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่า ผมเนี่ยให้ไปซิตี้ร้อยทั้งล้านนะครับ ยังไงก็ซิตี้ กันพี่ งงว่ะทำไมมันไม่มีคนดูเลยวะ เดี๋ยวลองดูไลฟ์จะนั่งอยู่เงี้ยสักครึ่งชั่วโมงดูดิมันจะมีคนผ่านเข้ามาดูวะ เดี๋ยวไปทำคอนเทนต์ดีกว่า แล้วก็อีกคู่หนึ่งเนี่ยนะครับ นะช่องอันนี้คือเป็นช่องสำรองด้วยแหละพี่ไม่ได้ลงคลิปไม่ได้อะไรนานแหละแต่แค่มันไลฟ์ได้ก็เลยเอามาไลฟ์ นะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งในอินเตอร์มิลานกับฟิออร์เนี่ยในโคปาอิตาลีครับ นะครับว่า วันนี้ชอบเจ้าบ้านนะครับ งูใหญ่ ใหญ่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับก็ชอบจริงนะชอบเจ้าบ้าน วันนี้เนี่ยชอบเจ้าบ้านมาก นะครับอินเตอร์ถึงแม้ว่าได้ข่าวว่าฟิออร์เนี่ยเขาเก่งบอลถ้วยนะแต่ว่าเชื่อเถอะ ยังไงวันนี้ไม่น่ารอดแข้งอ่ะ เตะสนามกลางอ่ะ เตะสนามกลางวันนี้ไม่น่ารอดนะครับเพราะว่า ถามว่าคู่นี้เนี่ยมีเกมใหญ่ทั้งคู่นะครับมีเกมใหญ่ทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ฟิออร์เนี่ยที่จะมีการเตะ ในรอบชิงเนี่ยกับ เวสต์แฮมใน ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์นะครับส่วนอินเตอร์เนี่ยก็มีเกมใหญ่รออยู่นะครับเดือนหน้าวันที่11ที่เจอหน้าซิตี้ในแชมเปี้ยนลีก นะครับแต่มันก็ค่อนข้างจะนานแหละ นะครับแต่อันนี้บอลถ้วยผมคิดว่าอินเตอร์เขาก็น่าจะเน้นเหมือนกับซิตี้นะเพื่อที่ได้คว้าแชมป์2รายการนะครับคือโคปาอิตาลีครับ แล้วก็ทางด้านแชมเปี้ยนลีกส่วน ฟิออร์เนี่ยแรงจูงใจก็มีเช่นกันนะครับก็อาจจะแบบ ลุ้น2รายการเหมือนกันในยูป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วก็ ในโคปาอิตาเลียนลีก นะครับผมก็เอาตรงนะแบบว่าถ้ามองจาก head to head ก่อนคู่นี้ ล่าสุดที่เจอกันมาเนี่ย เมื่อวันที่1นะครับเดือนพฤษภาเนี่ย เดือนเมษาผมพูดผิด นะครับเดือนเมษาเนี่ย นะครับเล่นในบ้านอินเตอร์เนี่ยแต่เป็นฟิออร์นะในลีกที่ แปลชนะมาได้นะครับ1ประตู ส่วนฟอร์ม5เกมหลังสุดเนี่ย ฟิออร์นะครับรวมทุกรายการเนี่ยฟิออร์ ชนะมา2เสมอ1แล้วก็หลุดแพ้ไป2เกมนะครับเกมล่าสุดเจอกับโตริโน่ไปเยือนโตริโน่นะครับแล้วก็เสมอกันมาในลีกซึ่งสังเกตเลยว่า ถ้า เกมในลีกเนี่ย อินเตอร์จะทำผลงานได้ฟิออร์เนี่ยจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าเป็นบอลถ้วยเนี่ย โอ้โห สุดมากนะครับในยูโรป้าเนี่ย ชนะด้านชิวาสปอร์ นะครับทั้งไปและกลับ ชนะด้านเลสพอตนานมา1นัดแล้วก็อีกนัดหนึ่งคือแพ้ นะครับน่าจะเข้ารอบมาด้วยการชนะจุดโทษแล้วก็ ตกบาเซิล นะครับ2-1ก็ถือว่าผ่านเข้ารอบมา รอบนี้เจอด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ด นะครับอินเตอร์ก็แน่นอนว่า5เกมหลังสุดของเขาเนี่ยนะครับชนะมาถึง4เกมมีหลุดแพ้ไป1นะครับแพ้ล่าสุดก็ไปแพ้นาโปลีนะนัดนั้นก็เสียดายเหมือนกันนะครับให้นาโปลีฉลองแชมป์ไปเลยในบ้าน จำได้เลยนะวันนั้นผมก็ให้ไปทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับคิดว่าช่วงหลังในฟอร์มดีแล้วก็ศูนย์หน้าของเขาเนี่ยนะครับหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านลูกากูหรือว่าลาโตโรมาติเนสเนี่ยคือเล่นเนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆนะครับเลยอยากให้มองไปที่ อินเตอร์วันนี้ก็คิดว่าชุดหลักเนี่ยลงเหมือนเดิม นะครับผมลงเหมือนเดิม มองอินเตอร์ได้นะครับวันนี้ rate มาเปิดค่อนข้างจะแบบ สวยด้วยแหละ 0.5 คือประตูหนึ่งก็ผ่าน rate แล้ว นะครับยังคงน่าสนใจอยู่ นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ3คู่วันนี้ที่น่าสนใจ